วันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับทุกคน จัดวันที่เก้าเพราะว่าวันที่สิบสองเขาจะหยุดชดเชยนะครับปิ่นมุกใบหยกยังไม่เคยได้ไหว้แม่เลยสักครั้งและแม่ก็ไม่เคยมาร่วมงานวันแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับด้วยการที่ต้องแยกทางกันนะครับระหว่างพ่อกับแม่เลยไม่มีโอกาสที่แม่จะมางานวันแม่ได้นะครับ และแม่ก็ยังอยู่ไกลอีกด้วยนะครับมันเลยทำให้ที่ผ่านมาเป็นแผลในใจของปิ่นมุกใบหยกมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วก็เคยร้องไห้ด้วยตอนป หนึ่ง ถึงป สาม เล่าประสบการณ์วันแม่หน่อยครับ แม่เคยไป งานวันแม่ไหม
ไม่ เองก็ร้องไห้ตลอด <laughs> ใช่จริง ตั้งแต่ปหนึ่งถึงประมาณปสาม
ก็ร้องไห้
ร้องไห้ทุกปี
โอ้โหแต่วันนี้วันที่เก้าสิงหาคมครับ ซึ่งคุณแม่มาครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อารมณ์
แผนการเราเราจะเดินเข้าก่อน โอเค
อ้าวอันนี้ก็เป็นแม่เหรอ อ้าวแม่
ที่หน้าสองมีแค่สองที่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่เหลืออีกที่หนึ่งเหรอ
มันจะเหลือไว้ทำไม
ไอ้ไว้เลย
คนก็บอกว่าจะมา
อะไร ใจใช่ไหม ไม่ร้องไม่ร้อง
อย่างเงี้ย แม่มาแล้วเด้อ
มีอะไรจะพูดบ้างครับที่ไม่เคยไปงานวันแม่เลยเพราะว่าติดธุระแล้วก็อยู่ไกลกันมากครับอ่ะ
ก็เป็นเพราะความจำเป็นนี่แหละค่ะ ตั้งแต่ แฝดสองคนเกิดมา ที่โรงเรียนทำงานวันแม่ทุกปี ดิฉันก็ไม่เคยได้ไปให้ลูกไหว้เหมือนลูกคนอื่นๆ อย่างว่าแหละค่ะชีวิตไม่สมบูรณ์แบบทุกคน มีภาระต้องหาเงินส่งมาให้ลูก อยากจะมาเหมือนกันแหละค่ะทุกปีแต่มาไม่ได้ค่ะ ปีนี้อยากจะมาเซอร์ไพรส์ให้ลูก <laughs> เพราะลูกไม่เคยได้ไหว้กราบกราบเท้าเหมือนคนอื่นๆ ปีนี้กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์เขาค่ะ เป็นความรู้สึกที่ตั้งใจ และไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เป็นตัวแทนโรงเรียน เป็นภาพชิ้นเดียวที่ดิฉันเก็บไว้ดู และเขาสองคนไม่เคยได้ไหว้แม่ในวันแม่เลยค่ะ ปิ่นมุกใบหยกแม่มาแล้วนะลูก หลายปีแล้วที่ลูกรอคอย แม่ไม่ได้มา เพราะลูกไม่เคยได้ไหว้กราบกราบเท้าเหมือนคนอื่นๆ ปิ่นมุกใบหยกแม่มาแล้วนะลูก หลายปีแล้วที่ลูกรอคอยแม่ไม่ได้มา